สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับบ่าวหน่องจะมาขอโชค กับแม่ฮันนี่งวดวันที่สองพฤษภาหกเจ็ดครับผมงวดที่แล้วบ่าวหน่องบ่ได้มาเนาะไอ้พอดีกะยุ่งๆเรื่องงานสงกรานต์ก็เลยบ่ได้มาครับงวดนี้ครับ มาขอโชคกับแม่ครับ งวดวันที่สองพฤษภาหกเจ็ดเลขธูปจะเป็นตัวไหนเลขปิงปองจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวมาลุ้นกันครับเดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองสองลูกนะครับขอแม่เป็นเลขลาง ขอเน้นเป็นเลขลางแต่ขันมาบนตรงกับเลขธูปก็ดีขึ้นกันนะครับเนาะเดี๋ยวไปลุ้นชมมันครับแม่บ่าวหน่องมาขอโชคกับแม่งวดวันที่สองพฤษภาหกเจ็ดลูกปิงปองบ่าวหน่องจะจับสองลูกเด้อแม่เด้อผู้ใดเขามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องแกได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนขอเป็นเลขเน้นเป็นเลขลางหรือจะตรงกับเลขธูปเลขบนก็ได้เด้อแม่เด้อสาธุสาธุอย่างไรก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะบ่มีผู้ใดบอกได้ว่าตัวเลขจะเป็นตัวใดแต่ว่าแม่เพิ่นเมตตาลูกหลานเสมอครับลูกปิงปองลูกแรกครับหมายเลขห้าครับเลขปิงปองลูกแรกหมายเลขห้าหมายเลขห้าครับสิเป็นหาหยังเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับหาเก่าก็งามเลยเนาะหาเก่าก็งามหาสามก็งามหาแปดก็งามขอตรงๆเลขล่างเน้นๆเด้อแม่เด้อกลับหัวครับหมายเลขหกครับห้าหกห้าหกหรือห้าเก้าก็ได้ครับห้าหกหรือห้าเก้าเลขปิงปองแม่ห้าหกหรือห้าเก้าเดี๋ยวไปจุดธูปขอโชคกับแม่เดี๋ยวไปเบิ่งรุ่นเลขธูปอีกเทื่อนึงครับว่าเลขธูปจะเป็นตัวไหนงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดครับผมแม่ครับมื้อนี้บ่าวหน่องจะจุดธูปขอโชคกับแม่เลขธูปสามตัวนี้ขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สองพฤษภาหกเจ็ดเด้อแม่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องผู้ใดกดไลค์กดแชร์ผู้ใดซื้อเลขตัวนี้ไว้ทั้งเลขธูปเลขปิงปองก็ให้มีรางวัลเด้อแม่เด้อสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อแม่เด้อสาธุสาธุ เลขธูปที่บ่าวหน่องจุด ปล่อยมาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดแต่แม่เด้อสาธุสาธุ สามตัวตรงๆสามตัวตรงๆปังปังปัง เดี๋ยวไปรอลุ้นรับชมกันครับ ลูกปิงปองบ่าวหน่องจับได้ ห้าหกนาะครับเนาะห้าหกหรือห้าเก้าครับ เดี๋ยวไปลุ้น เลขธูปเหมือนกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นตัวใดงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ด แม่ฮันนี่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม เลขธูปตัวแรกบ่าวหน่องขอ โจกับแม่ฮันนี่เนาะ ตัวแรกหมายเลขสี่ครับตัวแรกหมายเลขสี่บ่าวหน่องจับลูกปิงปองได้ห้าหกนะครับเนาะห้าหกหรือห้าเก้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะตัวเลขให้อีกเทื่อนึงนะครับเนาะ เลขธูปตัวแรกหมายเลขสี่ครับเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแนวทางครับ งวดนี้บ่แน่เนาะครับเนาะ แนวทางของบ่าวหน่องขอกับแม่ฮันนี่อาจจะเข้ามาสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดก็ได้อาจจะมาสามตัวตรงๆก็ได้เนาะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องให้ได้กด ให้ได้โชคไปนำกันกดไลค์กดแชร์ไปนำกันเนาะครับเนาะ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือขอบุญบารมีแม่ฮันนี่มอบโชคให้ลูกหลานสุขผู้สุคน อ่ะเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองไปนำกันครับผม อ๋อกำลังมาเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองตัวที่สามครับผมสาธุสาธุ ไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับ เลขธูปตัวที่สอง อ๋อชัดเจนครับ เลขธูปตัวที่สองหมายเลขเก้าครับสี่เก้า สี่เก้าครับผม งวดที่แล้วออก แปดเก้าเนาะ งวดที่แล้วออกแปดเก้า งวดนี้ครับบ่แน่ได้อาจจะติดเก้าอีกก็ได้แต่สิเป็นเก้าหยัง เก้าสี่ก็งาม หรือสิเป็นเก้าห้าบ่ บ่แน่เลยเนาะ แต่แต่แม่เพิ่นสิให้ครับ ผู้ใดซื้อเลข ชุดนี้ไว้แล้ว ถ้าเบิ่งคลิปบ่าวหน่องแล้วถ้าผู้ใดได้ซื้อเลขลอตเตอรี่ไว้ก็อย่าลืมซื้อทั้งนอกไว้นำเลยนะครับเด้อเผื่อมาสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะเผื่อมาสามตัวตรงๆคันซื้อคันบ่มักซื้อเป็นโตดก็ซื้อเป็นหกกลับก็ได้ครับบ่าวหน่องซื้อเลขบ่าวบ่าวหน่องมักซื้อเป็นหกกลับได้บ่ค่อยโตดลงทุนหลายอยู่แต่ว่าถ้าได้มันก็จะได้ตรงเนาะอ่ะลองเบิ่งนะครับเด้องวดนี้สิเป็นตัวใดบ่มีผู้ใดบอกใดครับบุญบารมีแม่ฮันนี่มีหลายอีหลีครับผมไปลุ้นตัวที่สามไปนำกันครับผมสาธุสาธุเลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ห้าหก ห้าหกหรือห้าเก้านะครับเนาะสาธุสาธุเลขธูปตัวที่สามครับดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผมเอาละว่าเลขงามครับบางหันบางหันแปดเก้าเนาะงวดบางหันแปดเก้างวดนี้บ่แน่เลยนะครับเนาะลูกปิงปองบ่าวหน่องจับได้ห้าหก ห้าหกหรือห้าเก้าเนาะห้าหกหรือห้าเก้าบ่แน่นะครับเนาะดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับสาธุสาธุขอบุญบารมีแม่ฮันนี่มอบโชคให้ลูกหลานสุขผู้สุขคนผู้ใดเขามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องผู้ใดเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสุขผู้สุขคนคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อแม่เด้อบ่าวหน่องก็หาแนวทางมาฝากงวดที่แล้วบ่าวหน่องบ่ได้มาแม่เอ้ยมันยากเนาะมันยากบ่าวหน่องก็เลยว่ามาแบบถ้ามาแบบทุลักทุเลบ่าวหน่องบ่อยากมาถ้าอยากมาบ่าวหน่องอยากมาแบบดีๆบ่มีอุปสรรคอีหยังงวดนี้ครับมารับโชคไปนำกันเนาะแม่เนาะแม่ให้โชคคือเก่าสาธุสาธุงวดที่แล้วแปดสี่ก็แปดเก้างวดที่แล้วแปดเก้าเนาะห้าแปดเก้ากับบ่แน่นะครับอ่ะเลขธูปแปดแปดไอ้แปดเครื่องหนึ่งก็เป็นสี่แล้วเนาะสี่สี่เป็นแปดอหย่างโอ้แล้วแต่ที่ตีไปแล้ว <laughs> เลขธูปตัวที่สามหมายเลขสี่ครับสี่เก้าสี่ สี่เก้าสี่หรือสี่หกสี่ก็ได้นะครับเนาะสาธุสาธุผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องไก่ได้รับโชคไปนำกันเลขปิงปองห้าหก ห้าหกหรือห้าเก้าเนาะห้าหกหรือห้าเก้าสาธุสาธุขอบุญบารมีแม่ฮันนี่มอบโชคให้ลูกหลานสุขผู้สุขคนช่องบ่าวหน่องนะครับเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องกะให้ได้รับได้รับโชคไปนำกันสุขผู้สุขคนคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนานะครับสาธุสาธุงวดวันที่สองพฤษภาหกเจ็ดรับโชคไปด้วยกันสามตัวตรงสี่เก้าสี่ สองตัวล่างห้าหกสาธุสาธุสวัสดีครับ